สูงส่ง เข้มแข็ง และงดงาม มนุษยชาติ เอ๋ย พวกท่านช่างเปราะบางและยิ่งใหญ่ในเวลาเดียวกัน โลกใบนี้เต็มไปด้วยความโลภ ความริษยา และความกลัว แต่ในห้วงแห่งความมืดนั้น ยังมีคนคนหนึ่ง ที่เลือกจะจุดไฟให้ผู้คนเห็น แสงแห่งศรัทธา อีกครั้ง วันที่ 2 กุมภาพันธ์ หลังกลับจากฮ่องกง ชายชื่อชินอิจิ ยามาโมโตะและภรรยาเดินทางต่อไปยังหมู่เกาะทางใต้โอกินาวะ ที่นั่นเมล็ดพันธุ์แห่งพุทธธรรมถูกหว่านลงมาได้ครบ 20 ปีพอดี ครั้งหนึ่ง เขาเคยยืนเรียกร้องให้โอกินาวะกลับคืนสู่อธิปไตยของญี่ปุ่น แต่ในวันนี้เขากลับมาเพื่อปลุกชีวิตให้ผู้คนที่ยังเจ็บจากสงคราม เขาไม่ได้ถือธงหรืออาวุธเขามาพร้อมเพียงคำพูดและหัวใจที่เชื่อมั่นในคุณค่าของมนุษย์ คนโอกินาวะบอกเขาว่า แม้เกาะจะกลับคืนสู่ญี่ปุ่น แต่ชีวิตผู้คนยังยากลำบาก ราคาข้าวของสูงขึ้น เด็กๆดูเศร้า ความหวังดูห่างไกล และนั่นเองคือช่วงเวลาที่ผู้นำแท้จริงปรากฏชายผู้นั้นไม่ได้พูดถึงการเมือง แต่พูดถึงหัวใจ จงศรัทธาให้เข้มแข็งขึ้น ทุกวันทุกเดือน คือคำของพระนิชิเรนที่เขายกมาเตือนสมาชิกทุกคน ในห้องเล็กๆ ของสมาคมที่โอกินาวะ เขาพูดกับเด็กนักเรียนว่า พวกคุณคือทรัพย์สมบัติของศตวรรษที่ 21 ผมจะเป็นบันไดให้พวกคุณก้าวไปให้ไกลกว่าผม จากคำพูดนั้นเด็กๆหลายคนเติบโตขึ้นเป็นผู้นำจริงในภายหลัง ความศรัทธาที่จุดขึ้นในวันนั้น กลายเป็นไฟที่ไม่เคยมอดดับ และบนฟ้าของโอกินาวะ สายฝนหยุดลง เหลือเพียงสายรุ้งแห่งความหวัง ชีวิตของมนุษย์คือการต่อสู้เพื่อเปลี่ยนความมืดในใจให้กลายเป็นแสง และแสงนั้นเองจะเชื่อมหัวใจของผู้คนทั่วโลกเข้าด้วยกัน นี่คือการปฏิวัติของมนุษย์ สายรุ้งแห่งความหวังที่จะไม่มีวันจางหาย